สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ PUBG นะ PUBG อ่ะก็ PUBG อ่ะแค่นั้นแหละเคยมีเกมอะไรที่จะมาเสนอแล้วก็มาเล่นให้ดูนะก็มันมีอยู่แค่นี้จริงๆ ไป รับรองมีตื่นเต้นแน่นอนไม่มันก็เราแหละ <laughs> ตายก่อนกัน <laughs> มันอาจจะกลางร่มแล้วก็ได้นะ <laughs> โอ้โอ มีว่ะแต่ไม่เยอะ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 น่าจะตีหนึ่งมั้งตีหนึ่งลงแถวโบสถ์โอเค ลงบ้านนี้แล้วกัน เฮ้ย สวย ลงมาไม่เก็บไม่ป่วย <laughs> เราจัดได้แล้วตัวหนึ่งสวยเพื่อนมาลงแถวนี้นะไปในหมดวะ อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงโบสถ์ใช่ไหม <laughs> ไม่วูวามไม่วูวามมันยิงว่าอะไรตายตรงป้อมวะ มันอยู่บนโบสถ์มั้งคุยกับใครวะเนี่ย เฮ้ย เฮียบอท โอเคหมด บอทบอทบอท งะ อะไร ฮี โอ้โหดูหน้าตาเพื่อนแต่ละคน เฮ้ย ไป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  แล้วตัวได้ดีเสือกวิ่งออกหน้าเขาด้วยไอ้สัตว์ ดู skill ในการยิงโคตรเหี้ยเลยกูบอกตรง ไอ้เหี้ยมันโดนกู ไอ้สัตว์เอ้ยมึงเรียนเหี้ยอะไรกับเราเมื่อกี้ อ๋อเดี๋ยวกูว่าแม่งมีระเบิดไอ้สัตว์ ขับดีๆดิมึงขับดีๆดิ เหี้ยแม่งเพื่อนเบอร์สองแม่งเอาอ่ะ เอาโดนกูโดนกูไอ้สัตว์ มึงได้ยิงแน่ถ้ามาเมืองเนี้ย ขอบ๊อบยาก่อน เฮ้ยเฮ้ย อยู่ในโคตรโง่เลยสัตว์เอ้ย อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย ไอตัวยิงขาดอยู่ไหนวะ เอ้า เหี้ยเอ้ยฝั่งซ้าย โอ้ แม่นมากเพื่อนขอบคุณ <laughs> ไอสัตว์ เพื่อนชุบกูด้วยเพื่อนกูครึ่งหลอดแล้วนะเพื่อนกูลดเร็วมากเร็วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนเฮ้ย อ๋อ สวยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนแจ่มว่ะเพื่อนแจ่มว่ะเพื่อนมาส่งมาแล้ว กูจะมาแล้วเพื่อน กูจะมาแล้วเพื่อน ภาระเพื่อนแต่กูล้มสองครั้งเลยไอ้สัตว์ ไอตัวเมื่อกี้มีมาตัวเดียวใช่ไหมโอเคโอเคโอเค เฮ้ย มีข้างหลังอีกเหรอ โอ้ย โอ้ว่าละเต็มเลย เต็มเลยสัตว์เต็มเลยสัตว์ โอ้ เดี๋ยวอยู่กลางวงล้อมไอ้สัตว์เอ้ย ภาระเพื่อนเบอร์สองแท้ๆไอ้เหี้ย <laughs> กูล้ม3 ครั้งแล้วแล้วกูลดอย่างเร็วเลยไอ้สัตว์เพื่อนเบอร์สองอยู่ไหนวะเพื่อน เพื่อน <laughs> เบอร์สองมันคงเบื่อนะ <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ไปละบ๊ายบายครับผม